กรรมการชี้ธงไปที่โขนเรือแล้วก็ปล่อยเรือนั้นออก มาแล้วเอาระเว้ยเอาระเว้ยหลีกหนีตีจากกันออกมาทะยานทะยานกันออกมาไม่ว่าจะเป็นร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเจ้าขุนทองร่องน้ำแดงเจ้าขุนทองเจอกับขุนราชนาวีเจ้าถิ่นเจ้าถิ่นขุนราชนาวีเอาไว้อยู่ร่องน้ำระเบิดเอาระเว้ยแซงกันออกมานิดนิดหน่อยหน่อยแต่ก็ยังดูไม่ออกบอกไม่ได้ไม่รู้ว่าจะแรงต้นแผ่วปลายหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบได้เอาระเว้ยฝุ่นตลบกลบสนานกันเข้ามาในขณะนี้ถ้าบินได้บินไปแล้
เอาละครับเที่ยวเดียวจะหมุนดูตามสายตาว่าเจ้าขุนทองร่องน้ำแดงจะเสกออกมาก่อนหรือจะเป็นขุนราชนาวียังดูไม่ออกยังบอกไม่ได้ว่าเป็นใครในคดีเรื่องต่างฝุ่นต่างออกมาถึงฝุ่นตลบกับสนามหัวเริ่มพายท้ายเริ่มขยับขุนราชนาวียกยอมขาไปได้เที่ยวนี้เอาละเว้ยขุนราชขุนราชเริ่มกระทุ้งแล้วเว้ยนายหัวนายท้ายต่างบทต่างบี้ต่างจี้จะทันไม่ทัน
ว จะทันหรือไม่ทันเอาแล้วเอาแล้วบี้กันมาติดๆกอดคอหอมแก้มกันอยู่ยังรักกันหนอกอดคอกันอยู่เอาไว้แต่ดูจากสายตาในขณะนี้น่าจะเป็นเจ้าขุนทองเจ้าขุนทองนำมาหน่อยเหลือมานิดๆเอาไว้แต่ยังไม่ทราบได้จะแรงต้นแผ่วไปหรือไม่ต้องถามขุนราชนาวีขุนราชนาวีอยู่ร่องน้ำน้ำเงินเอาระโวยเอาระโวยว่าอย่างไรว่าอย่างไรหัวเริ่มพายท้ายเริ่มเปิดหัวเพียงหัวท้ายเพียงท้ายเอาระโวยกุ้งหอยปูปลาหลบไปฝุ่นตลบกลบสนานกันอยู่ในขณะนี้เอาระโวยยังดูไม่ออกบอกไม่ได้ว่าใครเป็นใคร
ใครเป็นใครในนิทานไทยดูตามสายตาในขณะนี้ว่าขุนราชนาวีจะตะครุบได้แล้วจะตะครุบได้แล้วขุนราชนาวีหัวเริ่มหายเท้าเริ่มขยะจับจังหวะจะทันไม่ทันเจ้าขุนทองเริ่มหนีตีจากและจ้า
เริ่มจะหนีตีจ่าแล้วจ้าเจ้าขุนทองเอาแล้วครับมาดูสิว่ามาดูสิว่าขุนราชนาวีนั้นจะตามตะครุบได้หรือไม่จะตามตะครุบได้หรือไม่ยังไม่ทราบได้เอาระเวเอาระวะว่าอย่างไรในเที่ยวนี้ในเที่ยวนี้ขอเที่ยวเดียวชิงที่หนึ่งชิงชนะเลิศสี่สิบผีกระพายชิงชนะเลิศสี่สิบผีกระพายเอาระเวต่างคนต่างหนีต่างคนต่างเบือต่างพี่หนีหนีนี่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 หนี
เจ้าขุนทองเริ่มบทเริ่มมีเริ่มจี้เริ่มหนีหนีออกมาก่อนแม่สอนไว้เจ้าขุนทองเจ้าขุนทองหนีเจ้าขุนทองหนีขุนราชีขุนทองหนีขุนราชีขุนทองหนี
จ้า
ราชีขุนทองหนี
จี้ ขุนราชเจ้เอาละไว้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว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 เปิดพายหงายมือเข้าเส้นชัย
เส้นชัย ดูตามสายตาแล้วก็เสมอ
เสมอ
กัน
เบอร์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  หนึ่งลำเรือค่ะและสำหรับผลการแข่งขันอย่างเป็นทางการนะคะประเภท สี่สิบ ฝีพายรอบชิงที่หนึ่งหรือว่าชิงชนะเลิศเที่ยวเดียวระหว่างเรือเจ้าขุนทองร่องน้ำแดงพบกับเรือขุนราชนาวีร่องน้ำน้ำเงิน
ผลปรากฏว่าเรือเจ้าขุนทองร่องน้ำแดงเป็นฝ่ายชนะสลาลาแดดแดดแดดเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ
จืดจืด
จืดจืด